นี่เป็นไง สวยไหมทุกคน เอ เค เวลเจ็ดนะคะ ก็กับสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะมาสุ่มปืน เอ เค นะคะทุกคน เอ เค ตอนนี้ เอ เค มังกรน่ะได้กลับมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แบมไม่ได้สุ่มนะคะ ตอนแรกเพราะว่าแบมคิดว่าปืนอะไรว่าแพงจัง แต่วันนี้เราต้องมีค่ะทุกคน ของมาต้องมี เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยค่ะ
ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะคะ แบมก็มีเว็บสุ่ม wallet แบบคุ้มๆมาแนะนำนะคะ ก็คือเว็บ Limited Zone นะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะ พอเราเข้ามาแล้วให้เรากดเข้าไปที่ Facebook เลยนะคะทุกคน พอกดเข้ามาแล้วหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่มีเครดิตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมเครดิตกันนะคะทุกคน กดเข้าไปที่เติมเงินนะคะทุกคน แล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินของทุกคนที่ต้องการเลยนะคะ ส่วนแบมจะเลือกเป็นซองของขวัญนะคะ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็เข้ามา wallet เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็เลื่อนหา เลื่อนหาส่งของขวัญนะคะ อ่า พอเราเจอแล้วเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะให้กรอกจำนวนเงินที่ต้องการใส่ซองนะคะ แบมก็จะใส่ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็แบ่งจำนวนเงินนะคะ แล้วก็กดคลิกเป็นหนึ่งนะคะ เพราะว่าใช้คนเดียวนะคะ แล้วก็สร้างซองเลย แล้วก็กดยืนยันเลยนะคะทุกคน นี่มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยค่ะทุกคน พอเรากดคัดลอกเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางไว้ตรงที่มันให้วางอะค่ะทุกคน นี่เราก็จะกลับมาหน้าเดิม แล้วก็คลิกวางเลยค่ะทุกคน แล้วก็เติม เติมไปเลย นี่คือสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เงินก็ได้เข้าเว็บมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าเว็บนี้จะเกลือหรือไม่เกลือนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันบั๊กนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสุ่มของรางวัลต่างๆกันเลย อู้มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้แบมจะมาสุ่มเป็นสุ่มเครดิตนะคะ เครดิตนี่ก็คือ wallet นะคะทุกคน นี่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะสุ่มได้หรือว่าไม่ได้นะคะทุกคน ขั้นต่ำของมันคือหนึ่งร้อยเครดิตนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะคะ พอเราสุ่มแล้วเราสามารถถอนตังคืนได้ ถ้าดวงดีก็น่าจะได้สักประมาณ ห้าพัน อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ย เปิดมาครั้งแรกก็ได้ร้อยเครดิตเลยอะเดี๋ยวแบมจะสุ่มให้เสร็จเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าแบมสุ่มเสร็จแล้วแบมจะได้มากี่เครดิตนะคะทุกคน พอเราสุ่มเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มันก็จะมีประวัติการที่เราสุ่มของได้นะคะ นี่โคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะไปถอนเงินกันนะคะทุกคน กดเข้าไปที่ถอนเงินแล้วก็คลิกเลยค่ะ มันก็จะมีให้ใส่ชื่อ wallet นะคะ แล้วก็ เบอร์ wallet เนาะก็มีให้ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะคะ ก็คือจำนวนเครดิตนั่นเองนะคะ ทุกคนเราต้องการถอนเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็กดถอนเงินเลยนะคะ นี่แล้วเราก็ถอนเงินสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเลื่อนลงมามันก็จะมีให้เราว่าอนุมัติหรือยังนะคะ มันก็จะโอนเงินเข้า wallet ของเราเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองมาสุ่มกันเยอะๆ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะทุกคน
ไป เราจะไม่รีรอ เราจะมาดูกันว่าเราจะหมดกันกี่เพชรนะคะ ไปค่ะ เอาอะไรออกดีนะ อืม เดี๋ยวเราจะเอาสองอันนี้ออกนะคะทุกคน ไปค่ะ จะหมดตู้อีกหรือเปล่า หรือว่า เราจะได้เก้าเพชร เราจะสุ่มแบบไม่ต้องคิดนะคะ เพราะยังไงเราก็หมดตู้อยู่แล้ว มันเป็นสเต็ปของเรา หมดตู้แบบ number one ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่หยุดนะ มันแบบ เออ นะ เมื่อกี้ยังจะหยุดแต่ก็ไม่หยุดนะ เห็นไหม จนได้ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา อัพ skill เดี๋ยวเราจะมา ดูการอัพ skill ของมัน เอ้ย แบมมีกล่องอยู่ทุกคน คือแบมมีกล่องอยู่นะ ต้องเข้าไปที่แต่งตัว นี่แบมมีกล่อง เอ เค ยู นี่ อันนี้ฉลามไม่ใช่ นี่ เป็นไง งูฉลาม ไม่ใช่ อ้าวไม่มีแล้วนี่หว่า เออทำไมไม่เอา ไปทุกคน เราจะไปอัพ skin เดี๋ยวเราจะไปอัพ skin เอ เค กันนะคะทุกคน นี่ใช่ไหม อ้าว ไหนที่อัพ skin เอ เค อ่ะ นี่ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อกันเลย ไป เรามีคูปอง เจ็ดร้อย อยู่นะคะทุกคน อันก่อนแบบไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็จะมาซื้อกันเลย เอ๊ะ เราจะเอาแค่ สองพัน ไปค่ะ นี่ โอ้โห คุ้ม คุ้ม คุ้มอยู่ไหม กดไปเลยค่ะ <laughs> สองพัน จัดไป กดไปเลยอย่าได้รีรอ สองพัน ปั๊บ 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 ซื้ออีกสักกล่องมา เฮ้ย เจ็ดพันแล้วหมดแล้วทุกคน เราต้องไปสามพันเพชร ลดหกร้อยไป อือหือ ตอนนี้เราอัพได้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองอัพดูกันก่อนนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอัพเวลสองกันเลย ไปค่ะ สามไปค่ะ สี่ไปค่ะ ห้าไปค่ะ สวย หกไปค่ะ อู้ เจ็ดเลยแค่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลย เริ่มอัพ เอ่อ ไปสุ่มอีกกัน นิดนึงนะคะทุกคน เราต้องการอีกแค่นิดเดียวนะคะ ทุกคนดูดีๆนะ ระวังสุ่มผิดนะคะทุกคน อันนี้เป็นมังกรนะคะ ไปค่ะ สามพันไป ไปค่ะ เหลือแค่เก้าสิบห้าโทเค็น เหลือแค่เก้าสิบห้าโทเค็น ไปค่ะ เราต้องได้ เก้าสิบห้านี่เอาแค่ เอ่อ แปดร้อยเพชรไปก่อนนะคะทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียเยอะ
Okay.
ไปค่ะ มันก็น่าจะถึงอะ ไป ยังไม่ถึง ได้กี่อันละ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่แม่งเลย นี่เป็นไง สวยไหมทุกคน เอ เค เวลเจ็ดนะคะ ตอนนี้เราก็มีครบสี่ปืนแล้วนะคะ นี่ได้ท่าทางด้วยโคตรเท่ เดี๋ยวเราจะไปใส่ท่าทางกัน เฮ้ยแบมหมดไปแค่หมื่นหมื่นนิดๆเองนะคะทุกคน ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่น หมื่นสอง ไม่ถึงหมื่นสองอ่ะ มันแบบมีเพชรอยู่ประมาณ หมื่นสาม เออใช่แบมหมดไปหมื่นสองพันห้าร้อยเพชรนะคะ
What? What the fuck?
ทุกคนหมดไปกันกี่เพชรค่ะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ว่าทุกคนหมดไปกันกี่เพชรนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ท่าทางลงไปก่อนนะคะ ชึบชึบ เราจะเปลี่ยนท่านี้เป็นท่า เอ เค นะคะทุกคน นี่ เจโจ้โคตรเท่ เปลี่ยนท่านี้เป็นท่าไหว้ดีกว่านะคะ ไหนท่าไหว้ ท่าเยอะเกิน หาว่าท่าไหว้ไม่เจอ
A few moments later.
อ๋อ นี่ไงท่าไหว้ นี่ เราก็ได้สูตรแอคมาแล้ว นะคะทุกคน
Time to slice and dice.
เราก็จะกดท่านี้ อันนี้คือท่า เอ็ม หนึ่งสี่ นะคะ ลูกซองยาวเนาะ
Time to slice and dice.
แล้วก็ท่านี้ ท่าสกานะคะ เมกาโลดอน นี่ เยลโล่
Time to slice and dice.
แล้วก็ท่า เอ็ม พี สี่สิบ นะคะ นี่ สวยวะล่ะ ตึงแป๊ะ
Time to slice and dice.
แล้วเราก็จะมีท่า เอ เค ที่เราเพิ่งได้มาใหม่ นี่ โคตรเท่ โคตรตึง มีสายฟ้าแบบสวยๆ นี่ เราก็ได้แล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็ใครที่หมดไปกี่เพชรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แบมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย